เรื่องหนึ่งนะคะที่สังคมติดตามกันเยอะเลยทีเดียวก็คือเรื่องการไปทลายแก๊งพาสปอร์ตปลอมแต่ไปเจออีกคดีหนึ่งคือฆ่าหันศพ
ค่ะ
แช่อยู่ในตู้เย็นแล้วก็ศพนี้ก็บอกว่าเป็นชาวต่างชาติเพศชายนะคะ สืบไปสืบมากลายเป็นน่าจะเป็นเรื่องของการตั้งแก๊งเพื่อจะไปหลอกลวงกันด้วย
ค่ะ ค่ะประเด็นนี้นะคะความคืบหน้าหลังจากที่ตำรวจจับกุมตัวผู้ต้องหาที่เป็นชาวต่างชาติมาได้คุณผู้ชมก็คือนายปีเตอร์เป็นหนึ่งในนั้นนะคะล่าสุดก็นำตัวไปสอบเค้นตั้งแต่สามสิบกันยายนที่ผ่านมาสิบหกชั่วโมงเต็มๆค่ะเจ้าตัวยอมเปิดปากบางส่วนนะคะให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่แต่ยังคงปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่าหันศพแล้วก็โบยไปให้บอกเป็นผีฝีมือของเพื่อนตัวเองอีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้วด้วยโรคมะเร็งเป็นคนลงมือฆ่าหันศพดังกล่าว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะบอกว่าชนวนเกิดเหตุมีการกล่าวอ้างถึงหนี้สินนะคะจำนวน หกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐด้วยค่ะแต่ว่าตำรวจนะคะคือพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เรียกพยานปากสำคัญมาสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อจะเชื่อมโยงทั้งพยานบุคคลพยานวัตถุและก็นิติวิทยาศาสตร์เพื่อจะให้ปราศจากข้อสงสัยเพราะตอนนี้นะคะก็มีความพอใจในระดับหนึ่งสำหรับพยานหลักฐานต่างๆแต่ก็ต้องทำอย่างละเอียดรอบคอบหาจุดเชื่อมโยงกันทุกจุดค่ะมีการรายงานแจ้งด้วยนะคะว่าผู้ตายค่ะน่าจะชื่อนายชาเอ็ดเวิร์ด ดีเลฟสันนะคะเป็น ซี อี โอ ของบริษัทที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับส่งออกเสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะตั้งอยู่ที่เมือง แอล เอ ประเทศสหรัฐอเมริกาแต่ว่าหลังจากที่นายชาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยบริษัทก็ปิดกิจการไปด้วยค่ะ
ค่ะขณะที่ล่าสุดวันนี้นะคะพลตำรวจตรีสมประสงค์ เย็นท้วมผู้บังคับการตำรวจนครบาล ห้า บอกว่ามีความมั่นใจในพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อเอาผิดกับนายปีเตอร์หรือว่านายเฮอร์เบิร์ตแม้ว่าผู้ถูกกล่าวหาตอนนี้ยังให้การปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่านายชาญนะคะแต่พฤติการแห่งคดีทำให้เชื่อได้ว่านายปีเตอร์น่าจะมีส่วนรู้เห็นมากกว่าการปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพค่ะและในวันที่ห้าตุลาคมนี้แพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจขออนุญาตให้นายปีเตอร์ออกจากโรงพยาบาลหลังจากอาการป่วยโดยรวมดีขึ้นแล้วนะคะพนักงานสอบสวนก็จะนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมและอาจจะเชิญนักจิตวิทยาเข้ามาพูดคุยกับนายปีเตอร์เพื่อสังเกตดูพฤติกรรมหรือว่าทำแบบทดสอบทางการแพทย์เพื่อไม่ให้นายปีเตอร์นำไปกล่าวอ้างในชั้นศาล
นอกจากว่าทำเรื่องข้อมูลนะคะด้านพฤติกรรมเรื่องกายภาพจิตวิทยาของนายปีเตอร์ให้รัดกุมแล้วก็ต้องไปรอยืนยันด้วยค่ะจากเอกสารนะคะส่วนกลางของสหรัฐอเมริกาหรือว่า เอฟ บี ไอ ค่ะว่าตกลงแล้วเหยื่อที่ถูกฆ่าอำพรางเป็นนายชาจริงด้วยหรือไม่เป็นประชากรของสหรัฐอเมริกาด้วยหรือเปล่านะคะตอนนี้ก็มีการติดต่อกับ เอฟ บี ไอ ค่ะซึ่ง เอฟ บี ไอ เขาบอกว่าต้องติดตามกับญาติของนายชาอีกทีหนึ่งเพื่อเก็บ ดี เอ็น เอ มาตรวจสอบเปรียบเทียบกับ ดีเอ็น
ค่ะ
เอ ของเหยื่อ รวมทั้งตรวจรอยนิ้วมือแฝงในถุงพลาสติกสีดำนะคะที่ใช้ห่อร่างเหยื่อก็พบว่ารอยนิ้วมือแฝงของนายแอรอน โทมัส กาเบียสัญชาติอเมริกันค่ะถูกจับกุมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนแล้วแล้วก็ตอนนี้ถูกส่งตัวไปควบคุมตัวในเรือนจำดังนั้นนะคะเจ้าหน้าที่จะต้องเข้าไปสอบสวนเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะรายงานข่าวจากชุดสืบสวนยังบอกด้วยนะคะว่านายปีเตอร์เป็นบุคคลที่มีความรู้เรียนจบปริญญาตรีด้านฟิสิกส์เคมีจากมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกาแต่เป็นคนที่มีพฤติการชอบใช้ความรุนแรงมักจะดูหนังอะไรที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงก่อนหน้านี้ตำรวจเคยมีความพยายามที่จะเชิญภรรยาเก่าของเขาเนี่ยมาสอบสวนเพิ่มเติมนะคุณนินาแต่ปรากฏว่าภรรยาเขาบอกว่าเขากลัวเพราะว่าเคยเห็นพฤติกรรมรุนแรงของนายปีเตอร์มาแล้ว
ค่ะ สอบปากคำ ค่ะ ค่ะก็ต้องดูข้อมูลนะคะตกลงแล้วถ้าเกิดว่าเหยื่อที่เก็บมาจาก
ค่ะ
ศพนะคะแล้วก็ ดี เอ็น เอ ตรงกันว่าเป็นนายชาก็น่าจะสืบไปได้ต่อนะคะว่าทำไมถึงการทำการฆาตกรรมเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ